ไปแล้วมันก็ถามไม่ได้ พอถามไม่ได้มันก็หงุดหงิดนะพวกเจ้านะ เอาเร็วจะถามอะไรก็รีบถามนะเวลาเดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อน เพราะเข้ามารอบนี้มันจะอยู่ประมาณ10 นาทีกว่านะ แปลกมีเป็น10ลูกตาแต่ไม่ถามสักคำ <laughs> งงเลย เร็ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะกดแชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาเดี๋ยวตอบให้คนละหนึ่งคำถามแต่ขอผู้แชร์ก่อน แล้วจัดมานะของขวัญ 9,999 ชิ้น หรือคนละหนึ่งชิ้นก็ไม่ว่ากัน นะ เร็วเซ่ นีแชร์ยังนีกดแชร์เฉยนียังไม่ได้ไหนดูดินียังไม่ได้แชร์ออกให้เลยกดแชร์เฉยๆถูกใจแล้วกดแชร์ ขอผู้แชร์จริงๆเท่านั้นเนอะนะ ปอนก็แชร์ก่อนขอผู้แชร์จริงๆนะครับไม่ใช่นี่ ไหนปอนแชร์ออกจริง ไหนดูดิ
ลืมกินยาก่อนอาหาร
ขอผู้แชร์ครับไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ครับอันนี้เรียกว่าพิมพ์คำว่าแชร์นะครับคุณนีครับนะ มันไม่ได้แชร์จริงๆอ่ะมันถูกใจแล้วก็พิมพ์แชร์แต่ไม่ได้แชร์จริงไอ้ที่แชร์จริงอ่ะเขาติดตามแล้วก็แชร์ขอแชร์จริงๆนะครับนะ ปอนแชร์ยังปอนแชร์ปอนแชร์ยังแชร์แล้วแนะนำผู้แชร์ปอนแชร์จริง ปอนแชร์จริง ผมดูแค่3 วันนี้นะ จะปิดรถหนี้รถได้ไหมดู3 วันนี้ยังปิดไม่ได้นะพูดตรงๆผมดูเฉพาะคนที่มีผู้แชร์ปอนเขาแชร์จริงนะครับผมจะตอบให้ใครแชร์จริงก็ตอบให้จริงนะครับใครแชร์แม้ก็จะขอตอบให้แหมจะแชร์นะครับนะ
เหลือข้าว
ไหนดูซิเจ้าถามอะไรปูแชร์จริง
กินหมดใช่ไหม
ปูแชร์จริงนะครับปูแชร์จริง คนแดนไกลคิดยังไงกับเรา ไพ่บอกว่าเขาพิจารณาครับยังไม่กล้าที่จะออกตัวกับเราแรงไพ่ว่างี้นะคนแดนไกลเขาไม่กล้าจะออกตัวกับเจ้า ผมจะเอาเฉพาะคนที่มีผู้แชร์นะครับนะถ้าไอ้พิมพ์คำว่าแชร์นี่ผมไม่เอานะครับ
ไม่แก่
เอาเฉพาะที่แชร์นะ
จะหอบไปไหว ไปไว้ เอาวางไว้ที่ตรงที่นั่ง
เอาเฉพาะคนที่แชร์จริงๆนะโรสแชร์ยัง
มันไม่ของมันกินไม่ทัน
โรสแชร์แล้ว งานที่ทำตอนนี้ร้านนี้ดีไหม ไพ่บอกว่ามันก็ดีอ่ะ
ให้กินไอ้สุก
หาเงินได้เรื่อยๆนี่ไม่มีผู้แชร์นะครับไอ้คำว่าแชร์ไม่ใช่ครับขอผู้แชร์จริงๆนะครับคุณฟังเข้าใจภาษามนุษย์ไหมครับ ภาษามนุษย์น่ะคือแชร์ แชร์จริงๆครับไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ครับ